สวัสดีครับ วันนี้ช่างแม็กนะครับ จะมาแก้ไขปัญหากล่อง S2X นะครับของ psi ที่มีปัญหาตอนนี้คือเขา ทาง psi ได้ปรับระบบเป็น ทดสอบระบบนะครับ เรียกว่าทดสอบระบบ super OTA นะครับ เลยทำให้ บางบ้านที่สัญญาณ น้อยๆอยู่แล้วครับ ตัวจานเองอาจจะเก่าหรือว่า หน้าจานไม่ตรงลมพัดอะไรเงี้ยครับ มันสัญญาณมันอ่อนมันก็เลย OTA ไม่สำเร็จนะครับ อาการก็คือติดภาพโลโก้แล้วก็ ดับไปนะครับ ดูไม่ได้ เดี๋ยววันนี้ช่างจะมาสอน 3 วิธีนะครับ ในการ ทำเบื้องต้น ในกรณีที่ทำไม่ได้จริงๆนะครับ โทรเรียกช่างได้ที่เบอร์ นี่นะครับ มีประกันอยู่หน้ากล่องนะครับ จะมีเบอร์โทรอยู่ สามารถเอามาอัพได้ที่ร้านก็ได้นะครับ อัพให้ฟรีครับ ตอนนี้ยังอยู่ในประกันอยู่นะครับ สำหรับ กล่อง S2X น่าจะมีปัญหาตอนนี้นะครับส่วนรุ่นอื่นๆก็น่าจะใช้ได้ปกติ หรือบ้านอื่นๆที่ จานแรงอยู่แล้วสัญญาณแรงอยู่แล้วก็อัพได้ปกตินะครับ เดี๋ยวมาเริ่มวิธีแรกนะครับ ก็คือวิธีง่ายๆเลย เสียบปลั๊กไปนะครับ เสียบปลั๊กกล้องนะครับ กล้องตัวนี้นะครับ นี่คือภาพโลโก้ที่ไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เวอร์ชันล่าสุดจะเป็นรูป แผ่นโซลาร์เซลล์แล้วก็ตัวประหยัดไฟครับ นี่นะครับ นี่คือการ OTA นะครับ ถ้ามันไม่สำเร็จมันก็จะ ค้างหรือไม่ก็ไม่เต็ม 100% นะครับ เดี๋ยวรอ OTA ครบ 100% นะครับ เดี๋ยว จะมา สอนวิธีถัดไปนะครับ อาจจะค้างตรงที่ 99 นานหน่อยนะครับ อาจ แต่ต้องรอสักแป๊บนะครับ รอสักครู่หนึ่ง ถ้า 100% ปุ๊บ แล้วก็จะเป็นขั้นตอนการแฟลชนะครับ คือการบันทึกลงแฟลชรอม พอ 100% เสร็จจะมาถึงหน้ากำลังบันทึกข้อมูลนะครับ ห้ามปิดเครื่องเด็ดขาดนะครับ ไฟดับอะไรก็มีปัญหาแน่นอนครับ ถ้าอยู่ในขั้นตอนนี้ แนะนำให้เอามือออกจาก <laughs> โซนที่ปลอดภัยนะครับ อันนี้คือกำลังบันทึกข้อมูลลงเครื่องนะครับ ที่มันอัปเกรดเสร็จเมื่อสักครู่นี้ วิธีนี้ก็คือ ใช้ได้ทั้งจานตะแกรงนะครับ ที่เป็นจานใหญ่แล้วก็ เป็นจานทึบนะครับ ที่เป็นจานเล็ก 30 35 60 อะไรเงี้ยครับ สามารถใช้ได้ ที่มีปัญหากันคือขึ้นหน้าจอนี้แล้วดับนะครับ เราก็แค่ถอดปลั๊กนะครับ เป็นปลั๊กตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับปลั๊กของกล่อง S2X นี่นะครับ
ฉีดแบบวงกลมให้ละอองน้ำ
แค่นี้ก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับ เห็นไหมครับ ลองเทสดูสัญญาณก็ได้นะครับ อันนี้สัญญาณ ช่อง Workpoint ก็ได้ครับ ที่ดูกันไป เห็นไหมครับ เวอร์ชัน ซอฟต์แวร์ก็จะเป็นล่าสุด ในช่องที่เขียนว่าเวอร์ชันนะครับ S2X อะไรเนี่ยครับ 31/05/2022 ส่วนใครที่ วิธีที่2นะครับ ก็คือใช้อัปเกรดผ่าน ตัวรับ Wi-Fi ที่เชื่อมอินเทอร์เน็ตได้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ บางบ้านก็ไม่มีนะครับ แต่บางบ้านที่มีก็สามารถอัปเกรดผ่าน ตัวนี้นะครับ ที่เป็น psi Wi-Fi เนี่ยครับ เอาไปเสียบที่หน้าจอ ของกล่องนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยว test ให้ดูนะครับ เป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับ จะมีช่องเสียบ USB เห็นไหมครับ เสียบเข้าไป ในช่องนี้ สำหรับคนที่เสียบไว้อยู่แล้วก็เดี๋ยวข้ามไป วิธีถัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ช่างจะเสียบจริงให้ดูเลยนะครับ เสียบเข้าไปครับ แล้วรอสักแป๊บหนึ่งมันจะขึ้นว่า เชื่อมต่อ USB มาทำตาม กดที่ เดี๋ยวลองเข้าไปดูหน่อยนะครับ กล้องมันไม่โฟกัสกดที่ปุ่มเมนูนี่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปซูมใกล้ๆนิดนึง ขอโทษนะครับพอดี ถ่ายคนเดียว มาที่ Wi-Fi ตั้งค่า Network ค้นหา Wi-Fi ยังไม่เจอ นี่ ในกรณีที่ช่างติดตั้งไว้ให้แล้วก็ไม่ต้องมาขั้นตอนนี้นะครับแต่ในกรณีที่จะเปลี่ยน Wi-Fi หรืออะไรก็ทำขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับตัวนี้จะรับแต่ 2.4G นะครับ กดไปเลย ก็ใส่คีย์ คีย์ของช่างก็เดี๋ยวจะปิดไว้สักนิดนึงนะครับ เบลอไว้หน่อย ใส่รหัสเสร็จแล้วก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ วิธีการดูว่า Wi-Fi ทำงานแล้วหรือไม่ก็คือกดที่ปุ่ม Info นะครับ Info อยู่ข้างบนนี้นะครับ info อันนี้กดออกไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่า ตรงนี้เห็นนะครับชื่อ Wi-Fi ขึ้นมาแล้ว TOT Mac Home อันนี้ Mac ก็คือชื่อช่าง Mac นะครับ วิธีการอัปเกรดออนไลน์ก็กดมาที่เมนูอยู่อย่าลืมนะครับ เมนูอยู่ตรงนี้ เห็นปุ่มเมนูไหมครับ กดฟึบมาที่ รูป เครื่องมือกล่องเครื่องมือนะครับ ดู ตรงนี้นะครับ กล่องเครื่องมือตามนิ้วเลยนะครับ กดเข้าไป ขาดการเชื่อมต่อเดี๋ยวนะ แล้วก็เลือกที่อัปเกรดแบบออนไลน์นะครับ กดเริ่ม ถ้าซอฟต์แวร์เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วมันก็ จะไม่ให้อัปเกรดนะครับ แต่ถ้ายัง ไม่เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็กดอัปเกรดมันก็จะพอเต็ม 100% ก็เสร็จสิ้นนะครับ ส่วนวิธีที่ 3 ถ้ายังไม่หายยังดูไม่ได้นะครับ แนะนำให้ยกกล่องนี้นะครับ เอาเฉพาะกล่องนี้ กล่อง เอามาให้ช่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่างจะอัปเกรดให้ฟรีครับ อันนี้เรามีบริการหลังการขายก็คือ ดูแลครับ 1 ปีนะครับ หรือว่าหลังจากนี้ก็ ราคาตามตกลงนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นฟรีนะครับ ถ้าไม่ได้เสียหายอะไร แค่เฟิร์มแวร์นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวช่างอัปเกรดให้ฟรีนะครับ ยกได้มาที่ร้านช่างแม็กเลยครับ ส่วนใครติดปัญหาตรงไหนเพิ่มเติมสามารถโทร เข้ามาหาเบอร์ช่างได้ตามนี้เลยครับ นี่เบอร์ช่างแม็กนะครับ เบอร์ช่างแม็กตามนี้เลย อันนี้เป็นความผิดพลาดทางเทคนิคของ อาจจะเป็น ทางด้านซอฟต์แวร์ของ psi นะครับ ที่อัปเดตมาแล้ว เผอิญว่า จานบางบ้านไม่ได้ปรับไว้ให้สัญญาณสูงนะครับ อาจจะเป็น กรณีอาจจะโดนลมโดนจุดติดตั้งไม่แข็งแรงอะไรเนี่ยครับ มันก็จะ OTA ไม่สำเร็จนะครับ ครับถ้ามีปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาใต้คอมเมนต์ใน Facebook หรือว่าใน ใต้ YouTube นี้ก็ได้ครับหรือว่าจะโทรมาหาเบอร์ตามนี้นะครับช่างแม็ก อันนี้นะครับ สามารถโทรติดต่อ ที่เป็นลูกค้าเก่าหรือว่าลูกค้าใหม่จะติดตั้งอะไรก็สามารถสอบถามหรือว่า ให้คำแนะนำได้ครับตัวช่าง โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวคลิปจะยาวไป ขอบคุณมากนะครับที่รับชม แล้วก็ต้องขออภัยในปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย แต่ก็เราก็แก้กันได้นะครับสวัสดีครับ